สวัสดีครับอาจารย์โด่งพาชมวันนี้สมุทรปราการโมเดลและผองเพื่อนนะครับ ไปดูเรื่องราวที่สสอัครวัฒน์ อัศวเหมนะครับ ได้มากล่าวเปิดงานอบรม Design Thinking กับวิทยากรผู้น่ารักของเราอาจารย์เก้เท่สุดๆไปเลย
แล้วก็อาจารย์ปรเมศนะครับ ชุ่มยิ้ม แล้วอาจารย์โด่งนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่เข้าร่วมสัมมนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง Design Thinking นะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพ ในความคิดเราต่างๆนะฮะเพื่อให้ เศรษฐกิจฐานรากเราสามารถที่จะเดินไปได้ ผม อยากจะกราบเรียนว่าต้องกราบขอบพระคุณทาง อาจารย์แนะทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ทาง ทางม.หัวเฉียวนะครับที่ เอ่อแล้วก็สถาบันอาหารด้วย แล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนที่ เอ่อร่วมกันทำโครงการ จังหวัดสมุทรปราการโมเดล ซึ่งเรามีความ เข้าใจว่าพอพอบพทที่ให้งบประมาณ เราผ่านมาทางมหาวิทยาลัยตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นศักยภาพส่วนหนึ่ง นะครับของอาจารย์กนกพงษ์ตงานกับกรรมาธิการเราที่ได้รับความกรุณา ผมในฐานะกรรมาธิการนะครับ การวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรม ก็เป็นเพียงฟันเฟืองฟันเฟืองหนึ่งนะครับที่ร่วมกัน ทำให้การขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการขับเคลื่อนอีกรูปแบบหนึ่งที่จะตอบ รัฐบาลได้ในสภาวะปัจจุบันตรงนี้ว่า ปัญหาดังกล่าวอย่างยิ่งปัญหาเรื่องปากท้องประชาชน ปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะครับปัญหาเรื่องเกษตรกรที่ เอ่อเขามีปัญหา ในพื้นที่แล้วก็ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับในวิสาหกิจชุมชนเขามีปัญหาไม่มีพี่เลี้ยงนะครับเราก็ได้คนที่มีความรู้อย่างมากที่สุดก็คือบุคคลที่อยู่ในสถาบัน การศึกษานะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยของรัฐทุกๆมหาวิทยาลัยเป็นพี่เลี้ยงให้อันนี้ผมดีใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโครงการ โมเดลต่างๆนะครับที่อาจารย์กนกนะครับแล้วก็กรรมาธิการพวกเราร่วมกันทำตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบได้และขยายผลได้ผมตรงนี้ถือถึงถึงจะถือว่าเป็นความสำเร็จประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามรูปแบบเรา
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสสอัครวัฒน์ อัศวเหมนะครับ ที่เป็นผู้ให้กำลังใจ และพร้อมที่จะเข้าไปประสานงานช่วยเหลือในทุกเรื่องราวนะครับ พร้อมท่านเข้าร่วมอบรมด้วยน่ารักมาก อาจารย์โด่งพาชมพบกันครั้งหน้าครับ